สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาพบกับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Android TV Box นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Google นะครับ Android เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาโฆษณาไว้ นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือด้วยตัว ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็น Cortex เอ เก้า นะครับ ติดตั้ง Skype ได้นะครับ ดู YouTube ได้นะครับ และที่สำคัญก็คือเล่น Facebook หรือ Twitter ได้ นะครับ โอเคครับ ก็จะคล้ายๆกับรุ่นที่แล้วที่เราได้ทำรีวิวไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ คือ Android TV Box ที่เป็นสีขาว นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็น ซี พี ยู ที่ใหม่กว่านะครับ ก็คือ Cortex เอ เก้า นะครับ ในส่วนของ รายละเอียดนะครับที่ในกล่องเขาแถมมาให้มีอะไรบ้างนะครับ โอ้เดี๋ยวขอแกะกล่องนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะง่ายนิดนึงนะครับ ก็จะมีแมนนวลให้ นะครับ ก็คือแมนนวลภาษาอังกฤษ นะครับ รายละเอียดต่างๆ โอเค แล้วก็ตัว Android ที วี นะครับ ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือเล็กกระทัดรัด นะครับ พกพาสะดวก นะครับ ด้วยตัวรุ่นนี้เนี่ย เมื่อเทียบกับตัว Android TV Box รุ่นแรกที่เป็นสีขาวเนี่ยนะครับ ขนาดก็จะดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิม พอสมควร นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ เท่ากับหนึ่งฝ่ามือของเราเอง นะครับ โอเคครับ มาดูพอร์ตต่างๆที่มีมาให้นะครับ ในตัวตัวนี้เนี่ย จะแตกต่างกับตัวสีขาวนะครับ ก็คือตัวสีขาวเนี่ยดีไซน์ให้คุณสามารถแขวนผนังได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ดีไซน์เผื่อจังหวะในส่วนของการ แขวนผนังนะครับ มาดูพอร์ตต่างๆนะครับที่เขามีมาให้ นะครับ เริ่มจากอันที่หนึ่งนะครับ ก็คือพอร์ต ยู เอส บี ช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีพอร์ต นะครับ Audio In นะครับ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็พอร์ต แลน นะครับ แล้วก็พอร์ต ดี ซี Power นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ นะครับ บนอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้วยตัวรุ่นนี้นะครับ ก็คือมีการดีไซน์ ยู เอส บี ให้ถึง สี่ พอร์ตด้วยกันเลย นะครับ ก็จะให้คุณต่อ external hard disk นะครับ อย่างละ สอง ตัว เมาส์ หนึ่ง ตัว คีย์บอร์ด หนึ่ง ตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก แล้วก็มีช่อง เอส ดี card ให้คุณนะครับ โอเคครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะมีตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับ หนึ่ง ชุด นะครับ มีตัว power adapter แล้วก็ remote นะครับ เดี๋ยวเราจะลงมือประกอบนะครับ แล้วจะให้ดูนะครับว่า Android เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ ที่ตัวที่โฆษณาขึ้นมาเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง และใช้งานนะ มาก เอ่อ ได้ง่ายมากน้อยเพียงใดนะครับ